ผมเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่กันนะครับ เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อกี้นะครับ มีคนเอามาให้นะครับเนาะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นนะว่ามันเล่นยังไง แล้วก็มันเป็นยังไงนะครับเนาะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยครับ เนี่ย มีคนเอามาให้ครับ ก็เลยอยากจะลองเล่นดู เห็นเขาบอกว่าให้บีบๆเหมือนกันนะ ให้แบบบีบเล่นๆนะครับ เดี๋ยวจะลองบีบดูนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูสิ ดูสิ ลองบีบดู เขาบอกให้กำอย่างเงี้ยครับ ให้กำแบบนี้แล้วก็บีบเนาะ ว้าว โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โห มันเป็นไปได้ไงเนี่ย บีบออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันเป็นสีส้มเนาะ มันเป็นสีส้มครับ นุ่มๆ เหนียวๆ หนุบๆ นะครับ แล้วก็ไม่มีตาข่ายหุ้มอยู่นะครับ ลองบีบดูนะ ดู โอ้โห ยังกับไข่แล้วเนี่ยฮะ ดู โอ้โห ประหลาดมากครับ มันเป็นสิ่งที่ประหลาดมากเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ของเล่นแบบนี้นะ ดูดิ ดู ว้าว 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 ไม่ทราบว่าใครเคยเล่นบ้างครับ แบบเนี้ย ของเล่นเนี้ย ดูดิ โอ้ มันก็สนุกดีนะเนี่ย โอ้